สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงครับซึ่งเราจะเจอกันในช่องทางนี้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดอะไรใดๆก็ตามนะครับก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวฝากบอลดีๆคัดตัวแพงแถวบนสุดมาแล้วที่ตรงนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเรานะครับซึ่งมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแวววับให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีนำเล่นบอลสดในนั้นนะครับพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนมีการพูดคุยในนั้นคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเราครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนะครับก็คัดกันมา 7 คู่ มีฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับเวลาตี 2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบาแล้วก็โบโดกลิมตัดกับสเปอร์ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบตัดเชือกนัด 2 เช่นเดียวกันนะครับตี 2เชลซีพบเยอร์การ์เด้นแล้วก็ฟิออเรนติน่าพบเรอัลเบติส มีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟ ตี 2เวลาบริสตอลซิตี้นะครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มีเดนมาร์กครับนะครับเวลาเที่ยงคืน FC โคเปนเฮเกนพบกับวีบอกแล้วก็ดิวิชั่น 1 เดนมาร์กด้วยนะครับเวลาเที่ยงคืนฮิลเลอร์โรกพบกับ B93 เริ่มกันที่คู่เอกประจำวันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแอตเลติกบิลเบาเป็นเลกที่ 2 ของรอบรองชนะเลิศ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับลงเล่นเวลาตี 2ตรงซึ่งเกมแรกเนี่ยแมนยูไนเต็ดยิงมาค่อนข้างขาดแล้วนะครับบุกชนะแอตเลติกบิลเบาถึงบ้านเลย3-0นะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งคู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอันดับที่ 15 ของพรีเมียร์ลีก โดยที่พวกเขาก็ไม่เน้นแล้วครับทำให้ผลงานในลีกช่วงหลังเนี่ย เสียแต้มซะเยอะนะครับในขณะที่แอตเลติกบิลเบาเป็นอันดับ 4 ของตารางลาลิก้าสเปนยังอยู่ในจุดที่ได้ลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มที่ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของ คู่นี้นะครับก็อย่างที่ว่าคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยก็แทบจะดูไม่ได้เลยนะครับว่าอย่างนั้นเพราะว่ามีเกมที่แพ้วูฟนะครับเสมอบอร์นมัธแล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดใน 3 นัดหลังแต่ว่าในยูโรปาลีกเนี่ยถือว่าเดินหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมล่าสุดก็คือเกมที่บุกชนะบิลเบา 3-0 นั่นเองนะครับในขณะที่บิลเบาเกมล่าสุดลงเล่นในลีก เสมอกับเรอัลโซเซดัด นอกบ้าน 0-0 ซึ่งก็ทำให้ 2 นัดหลัง ไม่ชนะใครแล้วก็ 4 นัดหลังชนะได้แค่เกมเดียว ในส่วนของการเจอกันที่ผ่านๆมานะครับถือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอตเลติกบิลเบาถือไพ่เหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทุกอย่างมาพังทลายลงนะครับในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งแมนยูไนเต็ดบุกชนะบิลเบาถึงบ้าน 3-0 ก็เรียกว่าเกมนี้ขอเสมอเท่านั้นนะครับหรือว่ากระทั่งจะแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ด ลูกเดียว 2 ลูกก็ยังเข้าชิงชนะเลิศได้อยู่ดี ส่วนตัวเจ็บนะครับมีมากกว่าในกราฟิกที่ขึ้นนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังขาดอยู่ประมาณ6รายด้วยกันนะครับไอเดนเฮฟเว่น เดียโกดาโล ลิซันโดรมาติเนส โทบี้คอลลิเยอร์ โยชัวเซิร์กซี แล้วก็เสียมัตไทเดลิกส์ เจ็บเพิ่มจากเกมล่าสุด ส่วนทางฝั่งของบินบาวเนี่ยขาด1ตัวแบนนะครับ ดานิเอลบีเบียน ที่โดนใบแดงมาจากนัดแรก แล้วก็คนสำคัญอย่างออยอันซานเซตยังเจ็บอยู่ และที่มีเพิ่มเติม ด้วยนะครับ ก็คือคู่พี่น้องนิโก้วิลเลียมส์กับอินยากิวิลเลียมซึ่งในการประกาศ line up ของการเดินทางมายังแมนเชสเตอร์ล่าสุดของบินเบาเนี่ยไม่มีทั้งคู่นะครับทั้งนิโก้ทั้งอินยากิในชุดที่เดินทางมาด้วย การจัดทีมเนี่ยแมนยูไนเต็ดใช้ระบบ 3-4-2-1 ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า line up จะมีการเปลี่ยนจากเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดมาเนี่ยก็เกินกว่าครึ่งค่อนทีมโดยจะเป็นตัวหลักที่กลับคืนสนามซะหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นองเดโอนาน่าแฮร์รี่แม็กควายนะครับกัปตันทีมบรูโน่แฟร์นันเดสอเลนโดกานาโชนะครับกาเซมิโร่ไปจนถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนส่วนฝั่งของแอตเลติกบิลเบานะครับก็ จะต้องปรับทัพเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีตัวเจ็บเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเจ็บสำคัญด้วยระบบใช้เป็น 4-2-3-1 เกมรุกจะมีพวกอาบาโรชาโร่นะครับอเล็กซ์เบเรนเก แล้วก็อูไนโกเมสที่คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างมาโรนซันนาดี แฮนดิแคปเนี่ยเป็นปีศาจแดงนะครับแมนยู เป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ซึ่งก็ด้วยสภาพความพร้อมอย่างที่ไล่มานะครับว่าบินเบาเนี่ยขาดคนสำคัญของพวกเขาไปก็ทำให้เกมนี้แมนยูเต็ดดูมีโอกาสที่จะชนะย้ำชัยได้นะครับเพราะว่า1คือตัวหลักๆของพวกเขาเนี่ย ได้พักมาในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็2คือสกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างขาดมาแล้วจากเกมแรกก็ทำให้เกมนี้เนี่ยแมนยูเต็ดเล่นแบบไม่กดดันนะครับ สามารถที่จะดึงเสมอหรือว่าแพ้แบบ ฉิวเฉียดได้เลยนะครับแต่ว่าโอกาสที่แมนยูเต็ดจะ ชนะย้ำต่อได้เนี่ยมองว่ามีสูงกว่าอย่างอื่นนะครับด้วย อย่างที่ว่าครับคือบินเบาเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องของขุมกำลังก็เป็นโอกาสของแมนยูเต็ดที่จะชนะ อีกนัดหนึ่งนะครับ มองว่าปีศาจแดง ยิงย้ำได้นะครับที่สัก2-1ซึ่งน่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นนะครับว่าแมนยูเต็ดมาค่อนข้างแน่เพราะฉะนั้นลุยได้เลยนะครับพี่ๆโบโดกริมพบท็อตแนมฮอตสเปอร์เวลา 2:00 แล้วก็เป็นรอบตัดเชือกเลกที่2ของยูฟ่ายูโรปาลีกเช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้ สเปอร์ก็ถือไพ่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจากการที่ชนะมาในเกมแรก3-1 แม้ว่าจะยังไม่ขาดนักแต่ว่าก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างเซฟพอสมควรส่วนผลงานในลีกของทั้งคู่นะครับโบโดกลิมเนี่ยเป็นอันดับ4ของตารางเอลิเซเรียน นอร์เวย์นะครับพวกเขาก็ เพิ่งเตะแค่4นัดเท่านั้นเองน้อยกว่าทีมอื่นๆอยู่ 2-3 นัดเลยนะครับในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นอันดับ16ของพรีเมียร์ลีกก็ปล่อยๆนะครับเป็นกรณีเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับสำหรับผลงานในลีก ส่วนผลงาน5นัดหลังของ คู่นี้นะครับ อยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้ดีนักทั้งคู่โบโดกลิมเนี่ยเกมเมื่อสุดสัปดาห์ไม่ได้มีคิวลงเล่นนะครับลีกนอร์เวย์ก็เว้น ที่ให้นะครับสำหรับทีมที่เข้ามาถึงรอบลึกๆของฟุตบอลยุโรปได้ก็ทำให้เกมล่าสุดของพวกเขาเป็นเกมที่แพ้สเปอร์นั่นเองครับ3-1ส่วนสเปอร์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 นะครับซึ่งทำให้5นัดหลังสุด ชนะได้2เกมด้วยกัน หนึ่งนั้นคือเกมสำคัญนะครับในการที่ชนะโบโดกลิม 3-1 ในเลกแรกของรายการนี้ ส่วน Head to Head นะครับก็เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวก็คือในสัปดาห์ที่แล้วพฤหัสบดีที่แล้วนะครับที่ ออกสกอร์ 3-1 นั่นเอง ในขณะที่ความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นโบโดกลิม ดีขึ้นกว่าเกมแรกเนี่ยแบบพลิกฝ่ามือเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ขาดแค่รายเดียวเท่านั้นคือดานิเอลบาซี่ ขณะที่สเปอร์นะครับมีต้องเช็คฟิต1ก็คือกัปตันทีมอย่างซนฮึงมินส่วนราดูรากูซินเจมส์แมดดิสันแล้วก็ลูคัสเบิร์กวาวนี่เจ็บอยู่ทั้งหมด การจัดทีมนะครับโบโดกลิมจะกลับมาใช้ขุนพลตัวหลักได้แบบเกือบครบๆนะครับอีกครั้งหนึ่งระบบ 4-3-3 แผงรุกจะเป็นเยลส์เพเตอร์ฮาวเก้แคสเปอร์โฮสแล้วก็โอเล่บรอมเบิร์กส่วนฝั่งของสเปอร์ ก็มีการสั่งพักหลายคนเหมือนกันนะครับในเกมที่เสมอเวสต์แฮมก็จะนัดนี้ใช้เป็น ตัวหลักแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับถึงไหนถึงการระบบ 4-3-3 แนวรุกเนี่ยปรับส่งเป็นแบรนเดนจอห์นสันนะครับกับมาติสเตลลงมาเล่นร่วมกับริชาร์ลิซอน แฮนดิแคปเป็นสเปอร์นะครับที่บุกไปต่อเขา 0.25 ซึ่งมองว่าเกมนี้นะครับไม่ง่ายสำหรับสเปอร์เลยที่จะบุกชนะย้ำนะครับโอกาสที่จะเสมอมองว่ามีค่อนข้างสูงเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับโบโดกลิมเนี่ยดูเล่นในบ้านได้ค่อนข้าง ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในลีกทั้งในทั่วยุโรปเนี่ยพวกเขาเดินหน้าชนะคู่แข่งมา ติดต่อกันถึง5เกมแล้วนะครับในระหว่างนั้นมีเกมที่ชนะลาซิโอแบบสวยๆด้วยนะครับ2-0ในรอบที่แล้วนั่นเองนะครับเพราะนั้น ในการออกไปเป็นทีมเยือนของสเปอร์เนี่ยเวลาเดียวกันก็ไม่สู้ดีซะด้วยนะครับมีเร็วๆนี้เนี่ย ก็ออกไปโดนลิเวอร์พูลยิงนะครับ5-1หรือว่าแพ้ วูฟแฮมตันแพ้เชลซีแต่ว่านั่นก็เป็นในพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าจำเพาะมาที่ยูโรปาลีกเนี่ยพวกเขาอาจจะมีเกมที่บุกชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ก็จริง แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีแพ้อาแซกอักมานะครับแพ้กาลาตาสรายหรือว่าเสมอกับกลาสโกว์เรนเจอร์เพราะนั้นเกมนี้มองว่าโบโดกริมสู้ได้นะครับยันเสมอ ได้ด้วยนะครับ สกอร์เนี่ยให้อยู่ที่ 1-1 ซึ่งเป็นสกอร์ต่ำแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าสเปอร์เนี่ยตุนสกอร์มามากพอแล้วที่จะผ่านเข้าชิงชนะเลิศ มาที่อีกรายการนะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบตัดเชือกนัดที่ 2 เช่นเดียวกันเวลา 2:00 ตรงเชลซีพบเยอร์การ์เด้นนะครับเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ รับมือเยอร์การ์เด้นบ้างนะครับหลังจากที่บุกชนะถึงสวีเดนมา4-1แล้วนะครับก็ถือว่าเชลซีเนี่ยเข้ารอบก็ แหย่เท้าข้างหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับสำหรับการชิงชนะเลิศ ส่วนผลงานในลีกนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเชลซีเป็นอันดับ 5 ของตารางในตอนนี้ส่วนเยอร์การ์เด้นเป็นอันดับที่ 11 นะครับอันดับก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่แต่ว่าออสเวนคานของสวีเดนเนี่ยก็เพิ่งเปิดซีซั่นใหม่ไปได้แค่ 6-7 นัดเท่านั้นเอง ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังถือว่าเชลซีอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับแจ่มแวววับเลยทีเดียวเพราะว่าชนะมา 4 เกมซ้อน 2 นัดล่าสุดเนี่ยกดเยอร์การ์เด้นไป 4-1 แล้วก็ชนะทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลนะครับ3-1ด้วยกันในขณะที่เยอร์การ์เด้นนะครับ มีแพ้เชลซี 1 นัดนะครับในช่วง 5 เกมหลังแล้วก็เสมอ 2 เกมล่าสุดในเสมอ AIK 1-1 ส่วน Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวซึ่งก็คือในสัปดาห์ที่แล้วที่เชลซี บุกยิงเยอร์การ์เด้น4-1นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเจ็บใน ค่ำคืนนี้นะครับเชลซีก็มีตัวเก็บเก่าๆนะครับไม่ได้มีใครที่เพิ่มเติมสำคัญไปนะครับก็จะมีพวกกาเบรียลโซโลนีน่าประตูสำรองนะครับ เวสลีย์โฟฟาน่าโอมารีเคลลี่แมนคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูแล้วก็มาร์กีอูที่ไม่น่าที่จะลงเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนฝั่งเยอร์กาเด้นก็ไม่ได้ full team นะครับเพราะว่าขาด ประมาณเดียวกันนะครับขาดออสการ์เฟเลเนียสมาลคอมนิลสันซาฟควิส ปิออสโยฮันสันแพทริกอัสลุน รัสมุสชูลเลอร์นีโนซูเกล การจัดทีมเนี่ยคาดว่า เชลซีจะปรับมาใช้ชุดสำรองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า1คือสกอร์เนี่ยขาดลอยมาจากเกมแรกแล้วนะครับ 4-1 2ก็คือเกมเล็กแรกพวกเขาก็ใช้ทีมชุดนี้นะครับทีมชุดสำรองที่ลงสนามไม่ได้ใช้ชุดใหญ่แต่อย่างใดและ3สำคัญสุดก็คือเชลซีเนี่ยยังต้อง ลุยเกมพรีเมียร์ลีกแบบเน้นตรงนั้นนะครับและสุดสัปดาห์นี้เนี่ยพวกเขาจะเจอกับแมนยูไนเต็ดด้วยการไปเยือนด้วยนะครับเพราะนั้นถือว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยสำคัญกับพวกเขาไม่ได้แพ้รายการยุโรปทำให้เกมนี้ ในระบบ 4-2-3-1 ของเอโซมาเรสกานะครับตัวสำรองจะเพียบไปหมดเลยนะครับตั้งแต่นายประตูอย่างฟิลิปยอร์เกนเซ่นนะครับผู้รักษาประตูมือ2กองหลังอย่างเบอร์โนบาเดชิลหรือว่าโทซิน แล้วก็แฟรงค์อเชียมปงจอชอเชียมปงนะครับมีแดนกลางเคียแนนดิวส์บรีฮอลที่จะยืนกับริสเจมหรือว่าแนวรุกนะครับก็จะมีเปโดรเนโตเจรอนซานโชโคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็นดาวรุ่งอย่างไทริกจอร์จ ส่วนฝั่งของเยอร์กาเดนใช้เป็นชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นซากาเรียซาโว แฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้เชลซีต่อแบบ สูงลิบเลยนะครับ 2.25 แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่ามีสิทธิ์ที่จะออกเหมือนรอบที่แล้วได้นะครับที่ว่าเชลซีเนี่ย บุกไปยิงลีเกียวอร์ซอมาแล้ว 3-0 นอกบ้านแล้วก็กลับมาแพ้ในบ้านนะครับ1-2 แต่ว่าตุนสกอร์ไว้ มากพอที่จะเข้ารอบ สถานการณ์ของเกมนี้รอบนี้ก็คล้ายๆกันแล้วมองว่ามีสิทธิ์ออกประมาณเดียวกันนะครับ เชลซีอาจจะชนะได้แต่ว่าชนะไม่ขาดหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะเยอร์กาเด้นจะบุก ยันเสมอได้เลยเพราะว่าเชลซีเนี่ย สมาธิพวกเขาอยู่ที่เกมสุดสัปดาห์กับพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะเจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เกมนี้ก็เอาแค่ประคองประคองตัวให้สกอร์ไม่น่าเกลียดมองว่าเยอร์กาเด้นบุกยันเสมอได้เลยนะครับให้สกอร์ เสมอที่1-1 สกอร์ต่ำครับ ฟิออเรนติน่าพบเรอัลเบติส ลงเล่นเวลาตี 2เช่นเดียวกันนะครับรอบรองชนะเลิศ เลก 2อีกคู่หนึ่งของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งคู่นี้ยังคู่ขี้สูสีอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเรอัลเบติสชนะเกมแรกมาแค่2-1เท่านั้นในบ้านตัวเองด้วยและเกมนี้จะออกไปเยือนที่อาเตมิโอฟรังคีนะครับ ส่วนผลงานในลีกนะครับฟิออเรนติน่าเป็นอันดับ8ของเซเรียอาในตอนนี้ส่วนเรอัลเบติสนะครับฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยยอดเยี่ยมก็ทำให้อยู่ในอันดับที่6ของลาลีกาสเปน สำหรับผลงานฟอร์มช่วงหลังๆนะครับ อาจจะพูดได้ว่า ฟิออเรนติน่าไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลังจากแพ้ เรอัลเบติสมากลางสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับพวกเขาก็มาแพ้โรม่าอีกนะครับ0-1ทำให้2นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับในขณะที่เรอัลเบติสเป็นคนละเรื่องเลยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆก็ ฟื้นฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชนะมา4เกมรวดแล้วนะครับแล้วก็2นัดหลังสุดเนี่ยชนะฟิออ 2-1 ชนะเอสปันยอน 2-1 ส่วน ผลการเจอกันของคู่นี้เนี่ย2นัดก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับปรีซีซั่นซึ่งต่างฝ่ายต่างชนะกันมาได้นะครับส่วนเกมล่าสุดเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็เบติสชนะ 2-1 ในเรื่องของความพร้อมถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ ขาดแค่ตัวเจ็บเก่าๆทั้งสองฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเอโดโดโบเว่กับดานิโลคาตาดีนะครับ ส่วน เรอัลเบติสเนี่ยไม่มีเดโกยอเรนเต้มาร์คโรกาเอเซเกลอาวิล่า การจัดทีมนะครับจะใส่สุดเท่าที่มีทั้ง2รายทั้ง2สโมสรนะครับฟิออเรนติน่าใช้เป็น 3-5-2 หน้าคู่เป็นมอยเซ่คีนนะครับยืนกับอัลเบิร์ตกุดบุนซันส่วนเรอัลเบติสเป็น 4-2-3-1 เกมรุกนะครับแพรวๆนำโดยอันโตนี่นะครับมีอิสโก้มีอับเดเอสซาซูลีแล้วก็หน้าเป้าอย่างเซดริกบากัมบู ด้วยการที่เล่นในบ้านนะครับก็ทำให้แฮนดิแคปเนี่ยเป็นฟิออเรนติน่า ที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นะครับแต่เกมนี้มองว่าลุยได้เลยนะครับสำหรับ ฝั่งเบติสนะครับ มองว่าเบติสเนี่ยอย่างน้อยๆเสมอ ได้นะครับหรือว่าดีไม่ดีจะบุกชนะย้ำไปด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเบติสกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับชนะมา4เกมซ้อนแม้ว่าจะเสียประตูทุกนัดแต่ว่า ก็ยิงได้เยอะมากกว่านะครับ4นัดหลังสุดเนี่ยยิงคู่แข่งนัดละ3ลูกบ้าง5ลูกบ้างนะครับแล้วก็ 2-1 2-1 ใน2เกมหลังเพราะฉะนั้น ฟิออเรนติน่าดูยากนะครับดูยากที่จะต้านทานเรอัลเบติสในชั่วโมงนี้ได้อยู่ มองว่าเบื้องต้นนะครับให้ที่ผลเสมอ2-2 ซึ่งยิงกันสูงนะครับถล่มทลาย ถัดมาเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษรอบเพลย์ออฟนะครับเพลย์ออฟสำหรับการเลื่อนชั้นซึ่งเป็นรอบรองชนะเลิศนัดแรก ลงเล่นเวลา 2:00 เกมระหว่างบริสตอลซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยผ่านเข้ามา เล่นถึงตรงนี้ได้นะครับหลังจากที่ซีซั่นปกติเนี่ยปิดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริสตอลซิตี้เป็นอันดับ 6 ผ่านเข้ามาได้อย่างก็หวุดหวิดเหมือนกันนะครับในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยการันตี ตั๋วเข้ามาเล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเข้าป้ายที่อันดับ 3 ด้วย คะแนนถึง 90 คะแนนเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลงานในระยะหลังๆเนี่ยคู่นี้ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่พีค สักเท่าไหร่นะครับบริสตอลซิตี้เนี่ย3เกมหลัง ไม่ชนะใครเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นแพ้2แล้วก็เกมล่าสุด นัดปิดซีซั่นปกติเนี่ยเสมอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์2-2 ฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขาการันตีตั๋วเพลย์ออฟได้พักใหญ่ๆแล้วเพราะนั้นเกมในช่วงหลังๆเนี่ยก็เตะแบบปล่อยผ่านบ้างไม่ได้เน้นบ้างนะครับเพราะนั้นทำให้5นัดหลังเนี่ยชนะแค่2แล้วก็เกมสุดท้ายเสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์1-1 ในเรื่องผลการพบกันนะครับในภาพรวมเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ ดูดีกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายนักเพราะว่ายังมีเกมที่บริสตอลซิตี้พอจะดึง แต้มจากคู่แข่งได้อยู่นะครับอย่างเช่นเกมล่าสุดเป็นต้นนะครับเมื่อมีนาคม12มีนาคม ลงเอยด้วยผลเสมอ1-1ที่บ้านของเชฟยู ประเด็นเรื่องความพร้อมนะครับตัวเจ็บในวันนี้ของ Bristol City ถือว่ามีพอสมควร 4 รายนะครับไอแมนเบนารุสคาเมรอนพริงลุคแมกนาลีแล้วก็มาร์คไซส์ ฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับขาดแค่ 2 คนโอลี่อาร์บรัสเตอร์กับรีส นอร์ตันเดวิส การจัด line up จะเป็นชุดใหญ่สุดเท่าที่ 2 ทีมนี้มีอยู่ในตอนนี้นะครับ Bristol City ใช้ระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นนากี้เวลส์ฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันกองหน้าตัวเป้าเป็นทอมแคนนอน แฮนดิแคปเกมนี้อยู่ที่ 0.0 นะครับไม่ได้ยกให้ใครเป็นต่อ ก็มองว่าเป็นโอกาสของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในการที่จะบุกชนะนะครับค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับลุยได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า มาตรฐานของคู่นี้ออกจะแตกต่างกันเยอะนะครับเพราะว่า Bristol City เนี่ย ไหนจะฟอร์มไม่ดีในช่วงหลังนะครับพวกเขาชนะแค่1เกมจาก5นัดหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับ แล้วก็เป็นอันดับแค่อันดับที่6ของการเข้ามาเป็นเพลย์ออฟ นี้นะครับโดยที่มีแต้มเหนือกว่า Blackburn Rovers แค่2คะแนนเท่านั้นเอง ในขณะที่ Sheffield United นะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยจะไม่ได้ดีนะแต่ว่ามาตรฐานของพวกเขาเนี่ย จริงๆแล้วอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำไปนะครับ90แต้มที่ได้มาเนี่ย ถ้าเป็นซีซั่นอื่นๆฤดูกาลอื่นๆนะครับอาจจะเป็นแชมป์ไปแล้วก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับบุกชนะได้ค่อนข้างชัวร์เลยนะครับ สกอร์เนี่ยให้ เบื้องต้นนะครับไปก่อนที่สัก2-0ซึ่งก็ สูงแล้วนะครับ ลุยได้เลยนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ขยับมาที่ฟุตบอลเดนมาร์กนะครับฟุตบอลถ้วยเดนิชครับซึ่งเป็นรอบรองชนะเลิศเลกที่2นะครับ ลงในเวลาเที่ยงคืนตรงโคเปนเฮเกนพบกับวีบอก โดยที่เกมแรกเนี่ยโคเปนเฮเกนบุกชนะมาแล้ว1-0นะครับเกมนี้มาเล่นในบ้านอีกก็ถือว่ามีโอกาสเข้าชิงสูงเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ในลีกนะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นจ่าฝูงของกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับถือว่าซีซั่นนี้เนี่ยมีลุ้นความสำเร็จ ดับเบิลแชมป์เลยด้วยซ้ำนะครับมาถึงตรงนี้ในขณะที่ วีบอกนะครับเป็นอันดับ2แต่ว่าเป็นอันดับ2ในกลุ่มของ หนีตกชั้น ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยอยู่ในจุดที่ตบเกียร์สูงเดินหน้าชนะมาอย่างต่อเนื่องสวยๆเลยนะครับ3จาก4เกมหลังเนี่ย ยิงคู่แข่งได้3ประตูนะครับรวมเกมล่าสุดที่บุกถล่มบรอนบี้3-0ในขณะที่วีบอกนะครับ หนืดซะเป็นส่วนใหญ่เสมอ4แพ้1ในช่วง5เกมหลังเกมล่าสุด เสมอลิงบี้นะครับ0-0ส่วน Head to Head ของคู่นี้ก็เป็นโคเปนเฮเกนที่ค่อนข้างคมอยู่นะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะได้ซะ3มีเสมอ1แล้วก็วีบอกชนะ1เกมล่าสุดโคเปนเฮเกนชนะ 1-0 ส่วนความพร้อมนะครับตัวเจ็บของโคเปนเฮเกนเนี่ยมีเยอะกว่านิดนึงนะครับขาด 5 รายด้วยกันเอเลียสอาชูรี บีเกอร์เมลิงเควินดิลส์ นิโคไลบอเรเซนแล้วก็โอลิเวอร์โฮเยอร์ส่วนทีมเยือนวีบอกขาด 2 รายโอลิเวอร์บุนกาดคริสเตนเซนซานซาลาเทล การจัดทีมนะครับโคเปนเฮเกนจะมาระบบ 4-2-3-1 แนวรุกเนี่ยทิ้งหน้าเป้ารายเดียวก็คืออันเดรสคอร์เนเลียสส่วนวีบอกใช้เป็น 4-3-3 แผงรุกก็จะเป็นพวกอิซักเยนเซน อาโนซิเก้เอเมนตาแล้วก็ โยนิสเอนโย แฮนดิแคปเป็นโคเปนเฮเกนที่ต่ออยู่ 1.0 ก็มองว่าไม่น่าที่จะพลาดเหมือนกันนะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยอย่างน้อยๆ 2-0 ต้องมีแล้วก็ลุ้นขึ้นถึง 3-0 ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามาตรฐานของคู่นี้แตกต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็เกมแรกเนี่ยโคเปนเฮเกนก็บุกชนะมาแล้วเกมนี้มาได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยไม่น่าที่จะผิดพลาดอะไรนะครับน่าที่จะย้ำชัยเหนือวีบอกไป วีบอกนี่ก็ไปลุ้นหนีตายเอาในโซน ของลีกดีกว่านะครับที่จะมาลุ้นความสำเร็จในฟุตบอลถ้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่า พวกเขาเนี่ยต่างระดับจากโคเปนเฮเกนอยู่อย่างชัดเจนนะครับยิ่งช่วงหลังโคเปนเฮเกนเนี่ยฟอร์มดีด้วยนะครับชนะมา4เกมซ้อนเกมนี้ชนะต่อเนื่อง แน่นอนนะครับเป็นเกมที่5ส่วนตัวเนี่ยให้ไปที่ 2-0 เป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็จริงๆก็ขึ้น 3-0 ได้เลยนั่นแหละสำหรับโคเปนเฮเกนแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ที่คัดกันมานะครับเป็นบอลดิวิชั่น1ของเดนมาร์กลีกรองของเดนมาร์กนะครับคู่ระหว่างฮิลเลอร์โรส กับ B93 ลงเล่นเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับคู่นี้ฮิลเลอร์โรสเป็นจ่าฝูงของ ดิวิชั่น1เดนมาร์กอยู่นะครับในขณะที่ B93 เป็นอันดับ3แต่ว่าแต้มเนี่ยก็ห่างจากฮิลเลอร์โรสอยู่เกิน10แต้มซะอีกนะครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังนะครับฮิลเลอร์โรสเนี่ย ชนะซะ3เสมอ1แพ้1แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเสมอโฮโบร0-0ส่วนทางด้านของ B93 ก็คล้ายๆกันนะครับสลับชนะเสมอแพ้ โดยที่นัดล่าสุดเสมอกับเวนดิเซล2-2ส่วนเรื่องของผลการเจอกันที่ผ่านๆมาของคู่นี้นะครับดูจะเป็น ฮิโรโรกนะครับที่ดีกว่าแต่ว่าก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่า3นัดหลังสุดเนี่ยจบด้วยผลเสมอซะ2นะครับแล้วก็เกมล่าสุด B93 ชนะได้ด้วย1-0ส่วนรายงานตัวเจ็บตัวแบนนะครับในคืนนี้ของคู่นี้เนี่ยไม่ปรากฏนะครับก็ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีมีตัวผู้เล่นสมบูรณ์สำหรับการใช้งาน ฮิโรโรกจะมาในระบบ 3-4-1-2 หน้าคู่เนี่ยเป็นอาเดรียนยุสตินุเซน ยืนกับมาเทียสเวลส์ฝั่ง B93 นะครับก็ใช้เป็น 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นคาวบิยอร์ก แฮนดิแคปคู่นี้เป็นฮีโร่โรกนะครับที่ ต่ออยู่ที่ 1.25 ก็มองว่าน่าที่จะอยู่ฝั่งฮีโร่โรกนี่แหละครับเพราะว่าจุดสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือ นอกจากจะเป็นจ่าฝูง ของตารางแล้วนะครับยังทิ้งห่างผู้มาเยือนอยู่ก็เกิน10แต้มอีกนะครับอยู่ที่11คะแนนแล้วก็โดยเฉพาะการเล่นในบ้านของฮีโร่โรกทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ3เกมหลังชนะรวดเก็บ9คะแนนเต็มชนะโฮโบร 2-0 ชนะโรสคิลเด้ 5-2 แล้วก็ชนะ HB โคเก้ 3-0 ดังนั้นเมื่อได้เล่นในบ้านในเกมนี้นะครับฮีโร่โรกชนะ B93 ค่อนข้างที่จะชัวร์ให้อยู่ที่ฮีโร่โรกชนะ2-0 แต่ว่าเป็นสกอร์ต่ำครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในฟุตบอลวันพฤหัสบดีที่8พฤษภาคมนะครับนอกจากในคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในเนี่ยมีคู่ทีเด็ด VIP สวยๆที่คัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันนะครับเพราะมีนำเล่นบอลสด พาสมาชิกบวกได้ทุกวันมีการพูดคุยคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยอย่าพลาดกับการเข้าร่วมกลุ่ม VIP ของเราเลยนะครับ ก่อนจากการไปสรุปสกอร์แต่ละคู่นะครับคู่ไหนว่าให้ไว้อย่างไรกันบ้างแมนยูไนเต็ดกับบินบาวให้ปีศาจแดงชนะ2-1นะครับสกอร์สูงโบโรกริมกับสเปอร์ให้เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำเชลซีกับเยอร์กาเด้นก็เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำฟิออเรนติน่ากับเรอัลเบติสนะครับให้ 2-2 เสมอ 2-2 นะครับสกอร์สูงบริสตอลซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกชนะ 2-0 สกอร์สูงโคเปนเฮเกนกับวีบอกให้โคเปนเฮเกน 3-0 สกอร์สูงแล้วก็ฮีโร่โรกกับ B93 ให้ฮีโร่โรก 2-0 สกอร์ต่ำ ดังนั้นตัวคัดนะครับตัวลุยได้เลยในวันนี้อยู่ที่แมนยูไนเต็ด เรอัลเบติสและก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แถมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยจะยอดเยี่ยมมากๆนะครับโค้ชซันคัดตัวแพงขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ลุยกันไปนะครับสวัสดีครับ